โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกลับมาอีกแล้วทุกคนใน WarZ เซิร์ฟแท้นะครับทุกคนหรือ Infestation SEA นั่นเองทุกคนแม่หลังจากหายไปนาน วันนี้ก็กลับมาเลยทุกคนต่อจากคลิปล่าสุดก็คือถ้าใครจำได้นะครับว่าคลิปล่าสุดเนี่ยผมไปอิ่มมาใช่ไหมทุกคนดูเลยครับว่าของเต็มตัวและยังไม่ได้เก็บไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นทุกคนคือ หลังจากคลิปนั้นจบไปอ่ะก็ไม่ได้หลังมาอีกเลย skill ก็ยังไม่เต็มเหมือนเดิมทุกคนวันนี้แบบว่ากลับมาทั้งทีทุกคนที่สำคัญคือผมเติมพรีเมียมไปแล้วทุกคนวันนี้ผมกลับมาจะพยายามแบบว่าเล่นให้บ่อยขึ้น และทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาลงคลิปต่อจากเดิมเลยก็คือเล่นต่อจากเดิมวันนี้ผมจะไม่ดิสจะไม่เอาของไปเก็บเพราะว่ามีพรีเมียมแล้ว จะลงไปชุดเต็มๆเลยครับต่อจากเดิมเลยนี่ เป็นไปได้ก็เอาเซิร์ฟเดิมด้วยแต่คือผมโหประวัติเซิร์ฟหายว่าก็นะประวัติเซิร์ฟหายเพราะว่าผมอัปเดตแล้วผมเข้าเกมไม่ได้เว้ยผมเลยลบลงใหม่ประวัติมันน่าจะหายไปด้วยก็ช่างมันครับทุกคนขออนุญาตลงไปใหม่แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ง่ายๆเลยคือ ผมจะมาเล่นต่อจากเดิมแบบของเต็มตัวและก็ไม่ดิสไม่เก็บของด้วยนะครับมาผมลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเซิร์ฟ beginner มาดูกันว่าจะเป็นยังไง พอแล้วคลิปนี้คือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามไผ่กดไลค์กดติดตามผมอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมส่วนไผ่ยังไม่กดเนี่ยหรือว่าใครไม่กดก็ฝากกดให้หน่อยนะครับถ้าอยากทำคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเยอะๆแล้วกันนะครับมาพรีเมียมทั้งทีก็เอาให้ skill มันเต็มไปก่อนทุกคนดูต้องเข้าใจว่าผมเนี่ย คิดลังเลหนักว่าทำไมจะเติมหรือไม่เติมดีเพราะว่าผมเนี่ยทำงานประจำไปด้วยคนดูน่าจะรู้นะและผมทำ YouTube เนี่ย2ช่องนะเว้ยช่องหลักทำ SF ช่องสำรอง WarZ แล้วผมทำงานตั้งแต่เช้าเลิก5 โมงเย็นนะครับคือกูขยันสุดๆแล้วกูว่าในบรรดาแบบว่าคนทำ WarZ เนี่ยมีใครขยันกว่ากูไหมกูถามจริงทำงานทั้งวันอะ8 ชั่วโมงอะเลิกมาไปทำงานแต่เช้าอะตื่น6 โมงอะเข้างาน8 โมงเลิกมา5 โมงเย็นกูก็ต้องมานั่งทำคลิปอีกมีช่อง WarZ ช่อง SF 2ช่องโอ้โหเวลาพักผ่อนทุกวันนี้แทบไม่มีละเวลาแบบว่าเล่นเกมส่วนตัวเอาความสนุกเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแต่จะดูหนังดูซีรีส์ดูอนิเมะอีกกูต้องมาตามดูอีกเวลาทุกวันนี้คือบอกเลยว่า <laughs> ไม่พอจริงนะครับนี่แหละวัยของผู้ใหญ่นะก็ต้องเข้าใจละทุกคนเข้าใจแหละ คุณจะถามว่าทำไมผมไม่ทำ YouTube อย่างเดียวเหมือนแต่ก่อนล่ะครับก็ ผมเรียนจบมาแล้วไงทุกคนแล้วก็ YouTube เนี่ยรายได้ก็ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยวิวผมตกแล้วก็หลายๆอย่างคือผมยังไม่ได้จับทหารนะครับผมอันนี้กูมาทำคลิปหรือกูมาระบายชีวิตเนี่ยเอ้ก็ถือว่าพูดไปให้ฟังพลางๆแล้วนะคนดูจะงงว่าทำไมถึงแบบมันได้เซิร์ฟแท้งทีเขาอุตส่าห์เปิดไม่เติมอุดหนุนเซิร์ฟแท้หน่อยเลยหายไปเลยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละมันก็ต้องคิดหนักหน่อยเติมพรีเมียมบางทีเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า ทหารผมยังไม่ได้จับ ถ้าผมจับทหารมาเนี่ยแล้วผมติดขึ้นมาเนี่ยช่อง YouTube ผมเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะล้างเลยก็ได้ซึ่งอาจจะทำให้แบบว่าผมไม่มีรายได้ช่อง YouTube อีกแล้วก็นั่นแหละผมจึงทำงานประจำไปด้วยเพื่อให้มีประสบการณ์ในการทำงานนะเพราะว่าผมจบป.ตรีมาก็นั่นแหละให้วุฒิผมเนี่ยประสบการณ์ประวัติผมเนี่ยมีประวัติการทำงานหน่อยนะครับอันนี้พูดแบบมองผู้ใหญ่แล้วกันถ้าใคร ฟังแล้วแบบงงปวดหัวไม่อยากฟังก็นั่นแหละครับไปถือว่าเป็นการอธิบายนะว่าทำไมผมถึงแบบ ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกนะช่วงนี้เพราะว่า ไม่เหมือนแต่ก่อนที่แต่ก่อนกูเติมไปแล้วคนดูจะรู้คือแบบเติมหนักชิบหายทุกเกมทุกวันนี้ผมแทบไม่เติมสักเกมเลยเว้ย ถ้าไม่เกมแบบเล่นบ่อยจริงซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเวลาเล่นเกมหลังไมค์แทบไม่มีเลย พอแล้วเกมเล่นบ่อยนี่ก็ ไม่ต้องคิดว่าจะมีหรือไม่มีนะ มาจังหวะนี้ก็มาฟาร์มของต่อเลยคือเอาให้อิ่มหรือไม่ก็ได้ลดนะฮะแล้วค่อยกลับไปเก็บของนะฮะซึ่งก็ ไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่าแต่ถือว่าเอา skill ไปเลยทุกคนต่อจากเดิมเลยของตัวเต็มเนี่ยมา คลิปล่าสุดเราตบมันได้มานี่ของเต็มตัวเลยทุกคน แต่ผมไม่ลงพรีเมียมเพราะว่าจะดูเร็วๆว่าถ้าไปพรีเมียมเนี่ยผมซื้อของได้ใช่ไหมล่ะซื้อแม็กซื้อยาได้แต่นี่คือผมมาเร็วๆไงเน้นเอาตัวรอดให้คนดูนะครับของแตกก็ช่างแม่งครับเพราะว่านี่ผมยิงเขาได้ใหม่ไหมนะ M4 M4 เนี่ย ยิงเขาได้ใหม่ทีนึง อะไรก็อย่างที่บอกว่า ไม่คิดเลยมากเรายิงเข้ามาอีกทีนึงถึงจะแตกก็ไม่เป็นไรแต่ไม่แตกก็ดีกว่านะครับใช้คำว่าแต่ไม่แตกก็ดีกว่า ปรับยาก่อนโอเคนะครับ บอกเลยว่าเหมือนมีคนฟาร์มมาแล้วปะแบบเนี้ยบอสอะ กิจกรรมฮาโลวีนไม่รู้ผมไม่เก็บนะเพราะว่า <laughs> ผมเอาให้ skill เต็มมีเวลาเล่นก็พอแล้วตอนนี้คือ ถ้าตามกิจกรรมด้วยนี่เหนื่อยเลย สักพักมันเป็นของดีกูไม่เก็บนี่เรียบร้อยเลย ไอ้ก็ขอไปบอกได้แล้วกันว่ามันคืออะไรควรเก็บไหมเพราะว่าผมน่าจะไม่มีเวลาฟาร์มแบบ เดี๋ยวถ้า skill เต็มเนี่ยผมว่าผมจะไปหารับของมาไว้เล่นสักนิดสักหน่อยแล้วก็ไปหาโซโล่อะไรเงี้ยทุกคนเมืองที่เขาบอกกันร็อกกี้เคียวิวอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้คิดว่านะ เพราะแล้วคือผมจึงแบบว่า ไม่มีเวลาทำกิจกรรมฟาร์มของหนักๆขนาดนั้นหรอกนะฮะก็เลยแบบอย่างที่บอกไปว่าอย่าใช่ไหม <laughs> พูดมากปักเหม็นนะครับ อุ้ยรถ drop เนี่ยทุกคนผมได้อิ่มแล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้อิ่มแล้วนะครับ แล้วพอเหลือพอ skill เต็มปุ๊บเราก็จะย้ายตัวไปอยู่เมือง ที่เขาบวกกันแล้วก็ซื้อตู้ไว้ขนของเล่นซึ่งตู้นี้ว่าไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่า <laughs> น่าจะตายเพราะก็อิ่มนะครับ โซโล่เนี่ยผมไม่หา clan หรอกเพราะว่าอยากจะหา clan แต่คืออย่างที่บอกไปแหละว่าเวลาผมไม่มีเวลามันไม่มีจะเอาอะไรไปเล่นนะ เหมือนมันทิ้งของไว้ป่ะหรือผมทิ้งไว้วะ ทำเองกูลืมเองอะเนี่ยว่ากูทิ้งไว้หรือเปล่า กูหรือใครทำไว้ ส่วนมือตะปูผมไม่รีบใช้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจอคนแล้วค่อยใช้ไง ใช้ตอนนี้มันเปลืองกระสุนนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูบอสข้างในว่ามีไหมนะถ้าไม่มีก็ ไม่มีบอสข้างในก็เราก็จะไปนี่เลยทุกคนเขาเรียกว่ายังไงอะเอาของไปเก็บนะครับ ก็ขับรถลากบอสฟาร์มนี่แหละผมค่อยไปเก็บหลังไมค์ดีกว่าเพราะว่ายังไงถ้ามันไม่แตกคลิปนี้ยังไงผมก็ต้องเอาของไปเก็บอยู่แล้วไงเพราะงั้นแล้วคือก็เดี๋ยว ถ้าผมไม่แตกเดี๋ยวผมไปเก็บหลังไมค์แล้วกันคลิปนี้ก็จะมาฟาร์มโชว์ มันจะดักฟาร์มกูไอ้นรก สัตว์ เห็นกูตีมจะทิ่มกูเฉย เกือบแตก ดีมันยิงผมไม่โดนไม่ใช่ปืน มันไม่ได้ว่ามันไม่คมนะปืนมันยิงยากปืนของมันอะ โอ้แล้วคือแบบ ไอ้หนุ่มนี่ของเยอะด้วยดิไอ้หนุ่ม ของเต็มขอคัดของก่อนคัดเกรดคัดเกรดแต่ไม่ได้คัดเกรด เฮ้ยของเต็มเลยปะ ถอดแม็กก่อน ถอดแม็กให้หมดคัดเกรดคัดเกรดโอ้โหหนุ่ม แล้วของเองมาเยอะซะด้วยดิ ไม่ได้หูฝาดใช่ไหม มันได้ยินเสียงคนไม่น่าใช่หรอกหูฝาดแหละ พอผมหูฝาดแล้วกันทุกคนผมไม่ได้ยินเสียงคนไว้แต่ผมไม่คิดว่าผมน่าจะหูฝาดโทรศัพท์ปลุกนาฬิกาปลุกตกใจหมดนะครับ เอ้ยปืนลั่นไอ้สัตว์หลอนมาละนะครับ นี่ผมเจอผู้เล่นใหม่ได้แหละผมเลยแบบได้เปรียบเก่าเกมหน่อยนะฮะถ้ากูแพ้พวกนี้กูก็เขินกิบหายไปบอดอะเอา มันจะลงมาสู้ปะดูชื่อมาดิ ถ้าไม่มีพรีเมียมมันไม่มีพรีเมียมนะครับซึ่ง มันลงมาใหม่มันก็ต้องวิ่งใหม่อยู่ดีนะครับเดี๋ยวค่อยดู เก็บของที่จำเป็นกันดีกว่า ปืนที่มันยิงผมเอาปืนอะไรยิงวะ มี0249เต็มแล้วว่ะเดี๋ยวขอดูนะฮะว่า มันเอาอะไร อันนี้ผมดูว่าเผื่อจะมีคนลงมาเฮ้ย หูยดักฟาร์มไว้เต็มเลยเฮียของเต็มเลย นี่มันผ่านสมรภูมิมาทุกคนผมต้องเอารถกลับขับของดิโชว์แล้วว่ะคลิปนี้นะฮะต้องเอาของกลับไปเก็บโชว์ละนะครับ เผื่อไม่ได้กลับไปเดี๋ยวก็ตายนะกูเนี่ยทรงเนี่ยหมดจะดูของคัดสรรดูดิ ชิมันบวกกันไป สกา อะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขอคัดของนะโอเคพี่ก่อน ของเยอะมากตอนนี้ กูได้ของฟรีๆละนะครับ คือแบบผมขออนุญาตทิ้งของที่ไม่จำเป็นเลยละนะครับทิ้งไปเลยเอา AK นี่ผมว่าเดี๋ยวได้ใช้ว่ะ แล้วก็สกามาถือเลยของดี หนักเต็ม ทิ้งอะไรดี หมวกทิ้งไป โอเคได้สกาละนะครับ สแต็กแม็กหลุดนี่กูร้องเลยนะ แล้วกระสุนเหมือนจะเต็มแม็กอยู่แล้วนะกระสุน แล้วก็เมื่อกี้มันเห็นคนปะหรือผี มาใช่ไหมไม่รักก็ไม่ต้องมาคนนะฮะ เป็นอะไร ไม่รักก็ไม่ต้องมา มันเข้ามาแล้วทุกคนปล่อยไปนะทุกคน มันไปเปลี่ยนตัวมาเพราะว่าไม่มีพรีเมียมไงตายเกิดไม่มีนะครับ แล้วใครโทรมาเวลานี้นี่เอานาฬิกาปลุกโทษที <laughs> ตั้งเสียงนาฬิกาปลุกไว้2อันเลยเพราะว่าผมตั้งเวลาไว้ให้รู้ว่าต้องทำคลิปนะครับเพราะบางทีผมกลับมาพาแมวไปเดินเล่นแล้วผมลืมเวลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาเปิดทำอะไรอย่างงี้ไว้ จะคัดเกรดอะไรดีวะ ต้องคัดแต่ของดีๆ รอมาเพราะว่า มันอยู่ใกล้เราแล้วครับ ของเต็มตัวเลยที่คัดแล้วไม่ถูกเลยทีนี้ แต่ G36C นี่ใช้งานดีนะครับกระเป๋าใหญ่ด้วย ช่องเต็ม ขอไปเก็บบังเกอร์ก่อนได้ไหมวะของมันเต็มวะ นี่คืออิ่มพร้อมเก็บแล้วตอนนี้บอกเลยว่าอิ่มพร้อมเก็บอะ ผมไม่อยากฆ่าผีหมดเลยเพราะว่า เก็บไว้เป็นของต่างหน้าให้พวกแบบว่า วิ่งมาชาร์จผมแล้วโดนยิงเองนะครับโดนผีตบเองอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้โฟกัสมาแล้วว่าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้วนะครับ ระวังเอง ทิ้งแม่งเลย ตอนนี้ผมไม่เล่นนานผมไม่รู้ว่าอะไรควรเก็บอะไรไม่ควรเก็บบ้างของแบบว่าอะไรเกรดดีเกรดไม่ดีบ้าง กระเป๋าที่ควรเก็บแน่ๆกระเป๋าอะ แล้วหนุ่มนี้เฮ้ย มึงกำลังฟาร์มของกูเนี่ย มึงเกินไปป่ะเนี่ยมึงมาหยามแบบ ไม่รอดละกดดู เฮ้ยสายเดียวกันนี่ สองคนเหรอ ไม่รู้ว่าจะของเต็มเลยอะ หรือไม่อาจจะยิงเองแล้วมันมากู้ของไว้ทุกคนแต่คือกูบังเอิญอยู่ใจกลางความเจ็บปวดไง ตายหนึ่ง โดนผีตบไปซะมึง แค่ปาว่าสมุดบทเม็ดเดียววะ เดี๋ยวผีตบปล่อยผีตบมาตาย <laughs> ดักฟาร์มผู้เล่นใหม่ชิวจัดเลยอะดูดิอันนี้ผู้เล่นใหม่จริงผมว่าผู้เล่นใหม่จริงดูผีตบดูผีตบตายเพราะผีกูว่านะ อ้าวยาเยอะปะล่ะอ้าว ยาเยอะปะล่ะ ยาไม่เยอะก็อย่าเล่นเด้อหนุ่มหนุ่ม เองจะลงของทุกรอบกี้ก็ขอบคุณเด้อ ขอบคุณนะพี่น้อง เก็บสอง ดีบทเบืองไม่ได้กู ต้องรีบผมว่าต้องอย่าโลภวะต้องกลับก่อนแล้ววะ คัดเกรด ขออนุญาตคัดเกรดของกลับบ้านแล้วกันนะครับน้องๆ ตอนนี้อีกคนนึง คือเหมือนของมันหาง่ายแล้วไอ้พวกเนี้ยแอนติบอดี เนี่ยผมใช้ยาเล็กอยู่เลยดูดิโอ้โหคัดเกรดทิ้งเลยไป มาทุกคนผมคัดจริงจังผมขับรถกลับมาแล้วแล้วก็เข้ามาม้วนอีกต่อทุกคนคือแบบอีกต่อคือว่าเล่นม้วนอีกนะครับ โอ้โหพี่90คือกลับมารูดกูเลยดิมึงอะ แล้วคือของเยอะแช่โหนั้นรอดีกว่าชื่อยังไม่มีคนเพิ่มนะครับรอชื่อเพิ่มจากนี้กันเพราะว่ามันต้องรอตัวละครเกิดอยู่ดีพวกมันอะ ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวเต็มที่ คิดว่า2ตัวได้เยอะนะครับพวกมันอะอยู่แค่2ตัวแหละ ไม่น่าเกินนี้นะครับ2ตัว แต่ของก่อน ของเยอะจัดที่เยอะจัดแล้วผมกลับไปเติมที่ผมเอาของมาเพิ่มอีกนะครับโหคลิปนี้คือแบบอิ่มน้ำหนำ อันนี้ปืนตะปู เปลี่ยนถูกละผมว่าปืนนี้ไม่จำเป็นละคูเกอร์เนี่ยมันหมดยุคคูเกอร์ละ MP5 ก็ทิ้งไป ว่าของเราเต็มละแล้วก็ Night Vision 100% 74% เก็บไว้ทำเพี้ยเหรอ เนี่ยอันนี้คือชื่อไม่เพิ่มก็ไม่ต้องกลัวแล้วแล้วก็ผมคัดของผมขอคัดของต่อเลยเพราะว่าคืออย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้คือมันแบบ ไม่น่ามาแล้วเพราะว่าต้องรอชื่อเพิ่มเพราะไอ้คนนี้ไม่ได้อยู่เมืองนี้แน่นอนนะไอ้คนนี้ที่อยู่กับเราเนี่ยไม่ได้เมืองนี้แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ได้อะไรมา semi หุย ซีแม่35เลยบ่ เฮียมึงของจริงว่ะ มึงนี่แม่ง ผมจะเข้าไปยิงบอสต่อชิวๆทุกคน ผมว่าผมสามารถชิวได้นะเว้ย หุยซีแม็ก เฮียมึงสุดว่ะน้อง ขอบคุณนะทีหลังไม่ต้องอุ้ยคำยายคำจ้า ขอเอากระสุนปืนแบบว่า เมื่อกี้ซีแม็กอยู่ไหนวะ อันนี้อะให้มันรวมกันนะครับ มาแล้วทุกคน เดี๋ยวผมฆ่าพวกมันอีกชุดหนึ่งดีกว่าแล้วค่อยแบบว่าฆ่าพวกมันอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วค่อยแบบไปยิงบอสแล้วก็ค่อยกลับปิดคลิปเพียวเลยดีกว่าเพราะว่า นะ ของมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วทุกคนพวกมันนะครับ มันมาทีละคนทีละคน อิ่มอะกี่ศพเราไม่รู้นะคืออิ่มแต่รถถ้าผมไม่ขับตอนนี้กลัวอย่างหนึ่งคือกลัวไม่ขับรถนานรถจะระเบิดอะตอนนี้กลัวมากนั่นไงเฮียพูดอะไรเป็นอย่างนั้นปากกูศักดิ์สิทธิ์แท้วะ บอกว่ากลัวจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นจริง แล้ว skill ที่ skill ผมไม่เต็มนะบอกก่อน เลยแบบปั๊มยาได้ไม่ค่อยเต็มที่นะครับ PKM อีก ผมอีกทางหนึ่งก็คือผมฟาร์มเซิร์ฟนี้เสร็จแล้วก็รีบไปหาโลเซิร์ฟอื่นแหละเพราะว่า ไอ้พวกนี้น่าจะเหลี่ยมหนาผมไปดีกว่าทุกคนผมว่าขอเรียกชิ่งดีกว่านะครับเอา PKM ไปดีกว่า ทิ้งกระบอกหนึ่งถ้าเลือกทิ้งเลือก M4 semi แล้วกัน นี่ทิ้งกระบอกนี้เอา PKM ไป ถ้ามาอีกที่กระบอกหนึ่งก็กระบอกนี้ ประเด็นคือ PKM มีกระสุนเปล่า อ่ะโอเคกูให้มึง3เลยอ่ะ โอเค กระสุนซะเยอะเลยเฮียประชดประชัน ไม่เอาแล้วทุกคนกระสุนพอนะปืนคืน เอาไว้ลงวอลอย่างที่บอกไปเป็นโซโล่ชิวๆดีกว่า โอเคของลี บอกไอ้ที่เลือกนานไม่ต้องเล่น บอกเลือกนานนักไอ้แก่ อดซะเลยกูทีนี้ คัดของแสดงว่ามันไม่ใช่นานหรอกคือ มันตายมานานแล้วครับทุกคนนั่นหมายความว่ามันตายมานานแล้วนะไอ้หนุ่มเนี่ยมันตายมานานแล้วนะครับ ช่องเต็ม พาสต้าเลยนี่แล้วก็ stack แม็ก stack ของ ทิ้งเดียวกันเศษๆไป2นัดจะเก็บไปทำไมเนี่ย น้ำหนักเต็มอีกโอ้ยชีวิต คนดู คัดของแค่นี้มันเหนื่อยอย่างวะ เข้ามายัง จะบอกว่าอ้อมเข้าหน้าเมืองพวกมึงอะฮัลโหล ผมว่าไปอ้อมเข้าหน้าเมืองว่ะทรงๆเนี่ยนะครับ ทิ้งอย่างหนึ่งเลือกทิ้งอย่างหนึ่ง M44 มิที่มันแก้พังเมื่อกี้อันนี้ เพราะว่าเรามีกระสุน AK ไว้ช่วยยิงบอสได้ครับ โอเค จริงๆกระสุน AA ผมก็มีนะทิ้งกระบอกหนึ่งเพื่อเอากระสุน AA ดีกว่าเพราะว่า ให้ปาระเบิด หรือเปล่า ทิ้งไม่ให้หมดเซมิ นี่ดีกว่าปืนที่เราพร้อมยิงบอสได้ดีกว่านะครับ ไปแล้วผมจะเข้าไปข้างในทุกคนแต่มันมาแล้วไอ้สองคนเมื่อกี้มันมานะครับ แต่ไม่ได้มองก็อย่างที่บอกไว้ครับว่าเราไม่ได้สนใจพวกแม่งเลยว่าแม่งอยู่ตรงไหนกันนะตอนนี้ ถือบังเกอร์ไว้ก่อน ไปยากอยู่แล้วเพราะว่าเรามี ระยะไกลอ่ะมันพวกมาปืนระยะใกล้มาทุกคนระยะไกลคือมันเคาะได้เว้ยแต่เคาะยากมากพวกมันอ่ะนะครับ แล้วผีมาอยู่ตรงนี้ล่าสุดคือยังไงเนี่ยหรือมันอ้อมไปข้างในวะ เราดักฟาร์มกูเหรอ ไม่เป็นไร ยังไงก็อย่างนั้นอะมา เฮ้ยเฮ้ยตกตกตก พาตกพาตกผมจะยืนรอแล้วก็ยิงฟาร์มบอสรอดูพวกมันนะว่ามันอยู่ไหนนะคือพาตกนะฮะ เมื่อกี้ยืนที่สูงแล้วมองว่ามันเข้ามาทางไหนไง แต่ว่าถ้ากว่าผมยิงบอสเสร็จผมก็ดิสเลยทุกคนเพราะว่าถือว่าอิ่มแล้วไงค่อยผ่านรถเซิร์ฟอื่นเพราะว่าเซิร์ฟนี้รถไม่มีละนะครับ ให้พวกมันเก็บเป็นแรงแค้นไปแล้วกัน แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวขอชาร์จแล้ววิ่งไปด้วยนะครับวิ่งช้าๆเฮ้ยงงเลยแต่ผมคิดว่าพวกมันพวกกันมันเหมือนพวกกันเลยแต่คือทำไมมันแตกโดนผีตบตายเหรอ แต่มันทำทรงเหมือนไม่ใช่พวกกันเลยคือเหมือนแบบว่ายิงกันเองเสร็จแล้วจะมากู้ของไปละมันมีศพแตกอะ แต่ผมไม่ตั้งใจอะ พยายามย่องแล้วเก็บแล้ววิ่งนะครับ แล้วก็สัตว์บอสสไนตอบทำไมในคลิปเนี้ยเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเลยประมูลขายเลยเอา ก็เป็นเศรษฐีก็ ผมว่ามันเห็นผมเว้ย ทิ้งเพื่อเก็บของ หนักเต็มหุ้ยพีเอ็มมะเนี่ย อุ้ยเฮียปากศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวกลับมาเก็บแล้วลูกพ่อ ไปเฮ้ยหรือไม่ถ้าผมได้ของผมก็ไม่กลับมาเก็บแล้วนะครับถ้าผมยิงบอสเสร็จก็ดิสเลยนะครับเราได้พีเอ็มแล้วไง กลัวอะไรเรา เอาปืนที่เก็บไว้วอลได้ดีกว่านะครับ นะฮะขออนุญาตยิงบอลแล้วก็ดูนะ แม่งได้ยินผมยิงบอลไม่จะมาไหมนะ มาจ้า ชแวบ แล้วผมจะรอดดีกว่าเฮ้ยผมรอมันได้นะเว้ยเดี๋ยวผมยิงเสร็จก็รอมาเว้ยมันต้องมาใช่ผมดิ <laughs> เอาละบอสจะตายแล้วมึง แล้วมีกระสุนอีกด้วยแล้วเหลือ ตายครับ มาผมดักฟาร์มมาต่อเดี๋ยวผมว่าละ ดับอะไรอะฮะเงิน เท่าไหร่เอ่ย ดูดิ 2,800 ขอบคุณนะที่หลังไม่ต้อง ว่าเดี๋ยวมันมาไว้ทุกคนเชื่อผมดิมันรู้ผมยิงบอสเดี๋ยวมันมาผมรอด้วยทุกคนรอดีกว่า <laughs> เอาคลิปนี้คือเดี๋ยวผมจะดิสเทียคือไม่อิ่มก็แตกอ่ะสองอย่างนะครับ จบกันไปนะครับ เฮ้ยแต่มันทำเขาทำระบบมาดีกว่าผมรู้เนี่ยเซิร์ฟแท้เพราะผมไม่ค่อยเล่นเซิร์ฟแท้นะคือ เดี๋ยวนี้คือถ้าเป็นสกอตอะ stack ของน้ำหนักล้นอะเราก็จะหลุดแล้วของก็ตกใช่ไหมแต่นี่คือแม่งบอกเลยว่าเต็มแล้วเราไม่ให้เด้งไม่ให้เด้งไม่ให้หลุดด้วยนะครับถือว่าดีมากนะครับ มาไม่เอ่ยพี่น้อง ผมขึ้นที่สูงเลยแหละถ้าไม่มาผมก็ปิดคลิปเลยละกันถ้าไม่มานะไอ้หนุ่ม เองไม่มาค่าไป สักพักแม่งดักอยู่ในตึกนี้กูแตก เลยนะ จะเป็นคอนเทนต์เอา อันนี้ มาแล้วนี่มาแล้วนี่ ยิงล่อปะเนี่ยนี่เหมือนยิงล่อนะอันนี้เหมือนไม่ได้ยิงผีนี่เหมือนยิงล่อนะ เหลี่ยมหนา มึงมันเหลี่ยมหนา ไม่ได้ยิงผีหรอกยิงล่อกูนี่ ให้รู้ว่ากูมาแล้วมึงจะหนีไปไหนอะไรเงี้ย สมัครโป้งเลยไม่ดีเข้าหัว อุ้ยใครยศอะไรวะน่ะ <laughs> แตกอีกหนึ่งกี่คิววะเนี่ยผมฆ่ามาแบบฆ่าวนไปเนี่ย4 คิวแล้วป่ะ1 2 3 4ป่ะเนี่ย คนอยู่นี่ โอ้ยไอ้หนุ่ม ชีวิตมันก็น่าสงสารมันแล้วเนี่ยว่าแล้วกูลงไปเอาของดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้ามันจะเอาก็เดี๋ยวตั้งมาเกอร์สวนแม่งเลยนะครับ แต่ต้องทำให้ชินก่อนว่ามันวิ่งตั้งไม่ได้ไม่เหมือนเซิร์ฟเถื่อนนะครับผมชอบชินเหมือนเซิร์ฟเถื่อน เก็บของมันก่อน มันเคาะผีมันคิดว่ากูดิสแล้วมั้งนะ ใครที่มันไม่รู้รับก่อนคนนี้ไม่ใช่พวกมันรับก่อนดีกว่านะครับ เสี่ยงว่ะผมไม่เช็คดีกว่า กินโคนัทวอเตอร์ก่อน แมตตี้บอดี้ด้วย จัดของมาซะเยอะด้วยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจอะ ไอ้พวกนี้ skill เต็มไม่แน่เลยเพราะว่ามันเอามาแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ เอามาแบบปั๊มเพิ่มเลือดอะครับคน ดูดิ เอามาเยอะจัด เอามาดิดเลยทุกคนโอ้โหไม่อยู่แล้วอะมาดิดเลยโอ้ย แม่งเลยอดบันอดดวยเลยทุกคนมาไหนก็มันก็ไม่อยู่แล้วผมก็อย่างที่บอกว่าอยู่จนเสร็จแล้วค่อยดิดแล้วผมเอาของไปเก็บหลังไมค์ทีเดียวดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้ก็มาฟาร์มแบบสดๆ real ๆอะของเต็มตัวไม่กำกับอะฟาร์มต่ออิ่มเฉยคือแบบ ตอนแรกก็อิ่มอยู่นะเว้ยตอนนี้คืออิ่มกว่าเดิมอีกอะดูดิคือผมไม่รู้จักอะไรทิ้งแล้วอะคือแบบคัดเกรดแบบโอ้ยเจออีกแล้ว ถอดแม็กก่อน ตอนนี้ต้องคัดแม็กให้เรียบนะครับแม่งบอกว่าอยู่แล้วเซิร์ฟนี้ยังมีเจ้าถิ่น ใครโดนผมเกรียนดักฟาร์มไปก็ขออภัยนะผู้เล่นใหม่ เข้าใจเป็นผู้เล่นใหม่เสียเปรียบนะครับ ถึงผมเป็นผู้เล่นเก่าไม่ได้เก่งมากมายหรอกใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมนะครับ ไปละกู ฟาร์มต่อมารอแล้วครับ แม่งฮาวอ่ะ <laughs> ไม่คิดว่าผมดิดไปแล้วหรือว่ายังไงว่ามันจะมาดัก ไม่คือมันจะมาดักฆ่าผมทำไมมันไม่เก็บเสียงเลยมันมาเอาปืนยิงผีอ่ะ แบบติดพิษไง ไปแล้วเว้ย อีทวย ไม่ได้เกิดเมืองนี้ใช่ไหม คุณดูคิดว่าลด drop หน้าเมืองไหมครับ รถ drop ทุกคนอุ้ยคลิปนี้ได้อีปิดท้ายมาทุกคนก็เดี๋ยวขอวิ่งไปรถเลยแล้วกันนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่าเผื่อระหว่างทางแตกแต่ถ้าผมถึงรถปุ๊บผมปิดคลิปเลยเพราะว่าถือให้รู้ว่าคลิปนี้ผมจะ success หรือเปล่านะครับจะเห็นกันเลยว่ารอดหรือร่วง เป็นเกรดก่อน เป็นเกรดเป็นเกรดคัดเกรด ไปเว้ยไปเว้ยอิ่มเว้ย จริงๆคลิปนี้คือกะแบบมาแบบไม่มีเห็นปะล่ะยาผมก็ไม่เหลืออะไรเลยเว้ยเหลือแค่นั้นของอะนะครับ ใครจะไปคิดว่ามาเจอศพอิ่มๆขนาดนี้จนแบบเก็บไม่ทันนะเอา พวกยิงกันก่อนไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ยิงไปกี่คิวแต่คือยิงวนไปวนมาพวกเนี้ยนะครับไม้ผมเสิร์ฟไม้ผมฆ่า ได้อะไรมาวะ โอ้โหไปเลย ทิ้งไปเลย ไปครับทุกคนเฮ้ยแม็กเอเคใหญ่เอเคดัมนะครับ มาเราวิ่งไปครับเผื่อระหว่างทางเจอคนดักฟาร์มอีกหรือเปล่า มีใครมาดักกูอีกไหม ไม่มีขอยัดไปนะถ้าไม่มีอ่ะ ว่าแต่แวะเก็บเงินไม่เอาละทุกคน พี่เยอะ ถือว่าเคลียร์รอนะวิ่งเอ้ยนะวิ่งกูเต็มเดียวนี่ รออะไรเนี่ย เก็บเลยแล้วกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวรอ skill กินน้ำได้เมื่อไหร่กินน้ำเพิ่มเลือดเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าเกิดอะนะครับ เชิดเอ้ยมันมีกล่องปะวะ ช่างแม่งนะครับกล่องเดียวไปตายครับไม่กระตายคนเรา นี่ตรงนี้มีกล่องหนึ่งนะครับ ขอดับพีเคมตึงๆได้วะ นี่ผมกลัวมากเลยรู้ไหมตอนนี้กลัวอะไรกลัววิ่งไปถึงรถระเบิดอะเอ๋สัตว์ วิ่งเหนื่อยฟรีแล้วนี่มา ปืนเดิม เก็บสุดไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอนาคตคงจะหาได้อีกรอเลยถ้าผม skill เต็มเมื่อไหร่ผมจะไปโซโล่นะที่คิดไว้ว่าเคลียร์วิวนี่ อิ่มยากอะเคลียร์วิวอะอิ่มยากจริงๆนะเว้ย แล้วของเราก็ ซื้อมาคือกะไม่ได้ว่ายิงหากำไรแล้วยิงกะหาวนเล่นนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะไปหาซื้อมา ซึ่งคิดว่าจะไปล็อกกี้มากกว่านะคิดว่านะผมจะไปล็อกกี้นะครับ ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าถึงเวลานั้นนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าเล่นวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ไปยิงมาทำไมวะ <laughs> รอนมาใกล้ดีกว่าครับ รถจ่าพี่มาแล้วจ้ะ โอเคผมก็ขอปิดคลิปรอลงหน้าเลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะอิ่มนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าถือว่าต้นคลิปก็ประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับแจ้งได้ว่าทำไมผมถึงหายไปแล้วก็แบบทำไมคิดยากกันทีว่าจะเติมหรือไม่เติมเซิร์ฟนี้ดีก็อย่างที่บอกไปแหละคือไม่ใช่ว่าอะไร ตอนผู้ใหญ่แล้วมันคิดได้หลายอย่างผมอะแต่ก่อนผมใช้เงินสิ้นเปลืองมากเลยพอมาดูตอนนี้ก็แบบกูประหยัดมากๆเลย <laughs> ซึ่งแต่ก่อนมีอะไรเติมหมดเติมหมดทุกวันนี้แบบว่า เริ่มแบบคิดได้ละจะเก็บเงินไปลงทุนนู่นลงทุนนี่ดีกว่านะครับ แล้วรอรวยเมื่อไหร่ค่อยเติมเต็มที่ทีเดียวครับทุกคน นี่แหละ นี่เหตุผล พร้อมกับเวลาอย่างหนึ่งเวลาจะเล่นไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เติมมามันก็ไม่คุ้มไง แม่งอยากจะหา clan ยังไม่หาเลยคืออยากได้เล่น feel เล่น clan มากเลยเพราะมันสนุกดีแล้วคือคนเยอะชนคนเยอะ มันก็ดีกว่าโซโล่อยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ไอ้แค่นี้ก็ drop เยอะจังเลยเนี่ยเอา เขาดิเอากูทิ้ง มา ทิ้งได้ดีวะ อีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้ทุกคนเครียดหานะครับเมื่อกี้มันตกซ้อนกัน ไปเว้ย โอเคก็อย่างคลิปนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้สอนแม็กโชอีกก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับใครดูจนจบก็ขอบคุณมากและใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ยิงไปหลายคิวเลยถึงแม้จะเป็นคนเดิมๆก็เถอะแต่ก็ถือว่าได้คิวได้ค่าได้เล่นหน่อยแล้วกันจริงคลิปนี้ไม่คิดว่าจะได้คิวด้วยคิดว่าจะแตกด้วยซ้ำเพราะว่าตอนลงมานี่ยาแทบไม่เหลือเลยเว้ยตอนแรกยาในตัวนี้คือหมดเลยเหลือนิดเดียวเหลือนิดนึงอ่ะจะหนักไปที่ยาเขียวนะครับทุกคนใครจะเชื่อว่า ไอ้พวกนี้เอามาเสิร์ฟยิงก็ต้องดิสหนีอะคิดว่าไงอะตบผู้เล่นใหม่อะทุกคนกูอยากชอบเลยแม่งจะมาดักฟาร์มผมโดนซะเองเขาบ้างนี่ทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปเพียงเท่านี้ทุกคนได้ละถึงแท็กซี่แล้วครับทุกคนเฟกแท็กซี่ขออนุญาตเอาของไปเก็บแบบอิ่มๆตึงๆทุกคนไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ